ถึงแล้วจ้า อันนี้ก็จะมารับน้องสาวนะคะ ที่โรงเรียนวัดเจริญบุญนะคะ น้องทำงานอยู่ที่นี่ค่ะ ฟรี สางสะอาด นี่นะคะ5สอค่ะสอ1คือสะสางสอ2คือสะดวกสอ3คือสะอาดสอ4คือสุขลักษณะ แล้วก็สอ5คือสร้างสุขนิสัย
สี่
เออเขาจะได้ตู้กันเครื่องหาว่ะ
อันนี้เขาเก็บอุปกรณ์ช่างมันใกล้มือไง
อ๋อ มันก็เป็นอุปกรณ์ช่าง
อืม
มาถึงบ้านเปรี้ยวแล้วนะคะ อันนี้ก็จะมาดูบ้านพักนะคะ เอ้า เป็นตู้ PVC เหรอ
อืมมันกันน้ำกันแดด
มันเป็นตู้ชั้นเดียวหรือเป็นตู้สองชั้น
สอง
สองชั้นที่เชื่อมเดียวเหรอ
อืมเนี่ยนะ
จริงๆเฮายกออกมาได้ปะ
ไม่ได้มันมีแบบชั้นเดียวพอแต่ว่าเขาเอาสองเพราะมันสูงอะไร
อันนี้เพิ่งซื้อมาหรือเปล่า
ซื้อมาสักพักแล้วเป็นปีแล้ว
อันนี้เป็นบ้านพักครูหน่อยนะจ๊ะ บ้านพักครูหน่อย คือทุกอย่างของคุณเธอจะเป็นหมูค่ะ นี่ค่ะ หมูครับเนี่ยออมสินก็ยังเป็นหมูเลย คิตตี้ได้มากันเลยนี่
ของขวัญ
ทำไมได้เป็นคิตตี้ล่ะทำไมไม่ได้เป็นหมูล่ะ
เป็นของ
อ้าว สเตบาสเตียน
หมูนุ่มกิ๊กอีเกีย
เอ๊ะ สเตบาสเตียน อันนี้ที่นอนครูน้อย อ้าว เก้าอี้คือดีใช่ อันนี้ก็สั่งเองล่ะ นั่งทำงาน
Yes
ป้าคือมีได้ของอยู่ใน คือมีได้โต๊ะ คือมีได้ผิดเลย
โต๊ะมันต้องหลบแบบนี้มันต้อง
มีได้หกเลย แล้วก็อันนี้ก็จะทำเป็นรางนะคะ
อันนี้ไงมาเพราะว่าอันนี้มันตั้งอยู่นี่เบิร์ดเนี่ย
เปรี้ยวเหรอเปรี้ยว เปรี้ยว อันนี้เปรี้ยวน่ะ เอาฮอดยาวนี่ฮอดนี่เลยปะ
จุดิสุดเลย
อ๋อสุดเลย มันก็น่ะเป็นแบบฉากเบิดเลย
อืม
สุดยอดเลย แล้วเปิดออกมาก็
ลกมาก
ที่ทำงาน คือบ้านนี้นี่ที่รับแขกนี่จะไม่ใช่ตรงนี้นะคะ
จะเป็นปีค่ะ
ไหนคะ ที่รับแขกกันเลย
ปีข้างนอก <laughs> เดี๋ยวกำลังมาสั่งโต๊ะอันลอย
ไปข้างนอกกันเลย นี่นะ
ที่มันเป็นแบบ
ตกไปละ
ที่นั่งแบบตรง
มีเจ้าของคือมีจัดตรงนี้ล่ะที่มันเป็นแบบ สวนญี่ปุ่นแบบเนี้ย
อันนี้เพิ่งได้หินมา
ฮะ
หินของน้องก็เลยเอามาลง
เออ เอ๊ะแต่ว่ารับแขกกับรับแขกตรงนี้ได้นี่
อันนี้ก็ให้น้องเก็ตนะเนี่ยต่อกอกมานะนี่
ไม่ต้องเข้าบ้านเปรี้ยวรับแขกตรงนี้ ว้าวพี่เลปุ กระบองเพชรว่ะ
น้อง
เจ้าของต้องปลูกต้นไม้ที่อยู่ในบ้านได้
นี่ กูเอง กำลังสั่งกระถางมาจากเอาลี่
เอาอีกเลยเหรอ
ที่มันเป็นสีทองอ่ะ
อันนี้ซื้อเอามาฝากเปรี้ยวนะคะ ที่ใส่ยาสีฟันหมูนะคะ
เออเตรียมอาหารมาให้เธอกิน
เยี่ยมมาก
อันนี้ไข่ฟรี
ไข่ฟรี
ไข่ฟรีได้มา4-5 ถุง
<laughs> ที่เหลืออาหาร
อันนี้อาหารฟรี
ที่เหลือที่บอกว่าเตรียมอาหารไว้เถอะ
นมน้ำแค่นี้ผลไม้
เยี่ยม เยี่ยมมาก เอ้ยเตรียมที่เหลือมาเถอะป่ะหรอเอ้ยไม่ได้เตรียมเพราะว่าเอ้ยมีของฟรีที่เอามา
นี่ก็ของมีแต่ของฟรี
นี่นะคะกระจกนะคะ สงสัยกระจกคุณเธอจะต้องได้อันใหญ่กว่านี้แล้วล่ะ
อืม
เออแต่เขาชอบอันนี้มากเลย
อืม อันเนี้ย5,000 4,900ค่าส่ง 400
อืม งามอันนี้เป็นมือสองหรือเปล่า
อันนี้ของญี่ปุ่นมือสอง
อ๋อแล้วอันนี้ล่ะ
อันนี้ก็เป็นของเจ้าของขายเอง เขาส่งต่อ
แล้วทางในมันโอเคบ่เวลาซื้อมา
อุ้ยใหม่เลย
เหรอ
ใหม่เลยมันเขาซื้อมา 20,000กว่า
เขาเขาคง อ้าวเหรอ อ๋อเอ้ยแต่มันเป็นไหมเลยอ่ะ
มันเป็นตู้ของอังกฤษ เนี่ยอันเนี้ยคือมันมีโลโก้ทุกอย่างอยู่ในนี้หมด
ถึงว่าของเจ้าของหายไปกันเลยเบิด
อยู่ในนี้
อ้าวเจ้าของมันมีที่เก็บพิเลปากกา
อันนี้คอนโดปากกาค่ะมันจะเป็นการ organize มากเวลา
เจ้าของเอามาแต่กันละ
สั่งดิ Shopee เห็นน้อง
อ๋อ
อันนี้ก๊อปปี้มา ทุกคนในโรงเรียนนะก๊อปปี้น้องคนนี้หมดเลยน้องคนนี้มันเป็นแบบมีสไตล์เป็นคนแบบ
<laughs> อ๋อเพราะว่าน้อง น้องเขาแบบจะโอ้ย
เป็นเด็กคอมไง
เขาจะไปรีวิว
ห้อง
บ้านเขาเนาะห้องเขาเนาะ
ห้องน้องอ่ะคือเมื่อก่อนนะเป็นแค่กรงเล็กนะ
อ่าอ่าอ่า เหรอ
แล้วคือน้องก็ลงทุนใหม่หมดเลยอ่ะ
โอ้ยไอ้ชอบการตกแต่งบ้านน่ะ แต่เอ้ยไม่ได้สไตล์ดอกเอ้ยแค่เบิ่งเบิ่งแล้วเอ้ยจะซื้อก็ซื้อไปเลย
เดี๋ยวไปขอห้องน้องดีกว่าอย่าเพิ่งบอก
อ่ะน้องแล้วน้องเขาอยู่น้องเขาก็เบิ่งอยู่เหรอ
อุ้ยน้องใจดี
เออเออถ้าน้องจะไปเบิ่ง
อันนี้ก็ก๊อปปี้น้องมา
เหรอเหรอ เออ มีพิละอี
อันนี้ก็คือ มันก็ลบอยู่ในนี้ไง
อ๋อเออมันก็ลงอยู่ในนั้น
มันก็มีหมวก ลูกเสือ
เท่าเลยนะนี่หลังเนี่ยเท่าเลยนะ8,000เหรอ
7,500รวมส่งอีก500
อ๋อก็โอเคมากเลยเนาะ
คือโอเคมากเพราะว่าเจ้าของเขาเสียดายมากเลย
เหรอ
มันมีโต๊ะ
เขาขายอยู่กันเลยเนี่ยขายอยู่ Marketplace
ไทย Marketplace เขามาส่งจากชลบุรี
เหรอ
มาส่งถึงที่เลย
และไอ้เผื่อเขาจังเยอะขายอ่ะ
เขาก็คงมาเปลี่ยนสไตล์บ้านเขานั่นแหละแล้วเขาคงย้ายบ้านคือมันมีโต๊ะเป็นโต๊ะของเขาที่มันเป็นแบบว่า
อ๋อ อืม คือจริงๆแล้วคือเปรี้ยวมาจากเมืองนอกนะคะแล้วก็คืออยู่เมืองนอกเนี่ยคือการซื้อของมือสองเนี่ยมันมีแม่นเรื่องแปลกเลย
สไตล์
มันเป็นการที่แบบเป็นการ
มันจะของใหม่นั่นแหละเพียงแต่เขาโละมาเฉยๆเนี่ย
โล แล้วมันก็คือเป็นของเขาโล แล้วมันได้ของคุณภาพพร้อม
อุ้ยมันใหม่หมดเลย
อันนี้จากบาท แล้วมันคุณภาพดีกว่าของมือนึ่งเลยนะ
เนี่ยอันนี้คือใหม่เอี่ยมคือกลิ่นใหม่มีได้ความเก่าเลยไม่ได้การใช้งานมาก่อน
อืม อืม อืมอืม ไหนใส่อะไรบ้าง
ช่องแรกก็จะเป็น ของที่ในโรงแรมจุกจุกจิกจิก
ของในโรงแรมไปเลย
ของในโรงแรม
<laughs> จ้า
พวกเจลพวกอุปกรณ์แอลกอฮอล์เช็ดมือ
อ่า
ของที่ยังไม่เปิดใช้อันนี้ก็เป็นพวกเครื่องประดับเครื่องแต่ง
เครื่องประดับนี่โลกออนไลน์แล้ว
ข้าราชการต่างหู มากเหลือแค่นี้
ของเอ้ยนี่เยอะแยะมากมายแต่ก็มีได้ผิดเหลือใส่ได้สักอัน
เหลือแค่นี้
อืม มันก็ชุดชั้นในนะฮะ
ชุดชั้นในกางเกงในฝั่งนี้นะคะ
อืม
อันนี้ซับใน
อืม
ชุดว่ายน้ำถุงเท้า
เจ้าของคือจัดเรียบร้อยแท้
มันก็
นานๆทีละ
นั่นกระจัดบ่อยนะ
อืม
อันนี้อุปกรณ์ที่คือมันใส่ได้สูงมากเพราะว่ามันสูงมากอันเนี้ยชั้นสุดท้ายมันจะสูง
จ๊อกจ๊อกแจ๊กแจ๊กแจ๊กจ๊อกจ๊อกแจ๊กแจ๊ก อืม
สาม
อ๋อ
เข็มขัด นี่เข็มขัด
อืม
อุปกรณ์ที่ยังไม่ใช้ครีมที่ยังไม่ได้ใช้
อืมอืม
กระเป๋าวิกผม
แล้วอันนี้ล่ะคือสั่งกระจกมาต่างหาก
500 บาท แบบหนา
แบบหนาสีดำนำ
สีดำต้องเอาเป็นสีดำ
แล้วมัน ให้มันเป็นสไตล์อะไรนะที่ตัวเองทำอะ
อ่ะนอร์ดิก
อะนอริกมันเป็นยังไงล่ะ
นอร์ดิก
แล้วก็อันนี้เดี๋ยวรอล้างม่านใส่แล้วเมื่อไหร่จะทำเนี่ย ฮะเมื่อเรื่องไหนเอ็ด ล้างม่านอ่ะ
สั่งม่านอยู่ค่ะ สั่งตัดอยู่ค่ะ
อ้าวแล้วอันนี้ล่ะ
สั่งตัดแล้วเขาก็เลยบอกว่า ป้าไม่ยังไม่มีเวลาตัดให้จ้า
อ้าวแล้วอันนี้ล่ะ
อันนี้ก็หนึ่งผืนตรงนี้ค่ะ กั้นแอร์
ติดยัง
ยางติดรางไว้แล้วค่ะ
ไหนดูซิ
มันก็จะเป็นม่านจีบติดแบบแนบเลย
อ๋อมันจังแนบแมันบ่มันจังกันแอร์
ใช่ถ้าจะเป็นตาไก่มันมีรู
อืม
อันนี้ต้องเป็นม่านจีบเท่านั้น
อืม เอาเปียกก็ต้องขยับอันนี้สิ
นิดหน่อยขยับนิดหน่อย
อืม อืม
มันก็ขยับได้ค่ะ ไม่มีปัญหาค่ะ
อืม อันนี้ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำของคุณครูนะคะ
<laughs> ห้องครัวค่ะ
อืม อ้าวแต่กะโอเคอยู่ดีล่ะ
อันนี้เอ็ดใหม่
มันคือเลอะแถเปรี้ยว
อันนี้กระเป๋า อันนี้ตู้เก็บของที่กำลังมาเอ็ดตรงที่ใหม่
ค่ะตอนนี้ก็พามาชมบ้านเปรี้ยวแล้วนะคะ อันนี้เป็นบ้านเล็กๆเป็นบ้านพักครู อยู่ปทุมธานีหนองเสือจ้าค่ะเดี๋ยวนะเดินทางต่อไปครั้งเนาะ เดี๋ยวเนี่ยกำลังนะเดินทางแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราตามเรามาเลยนะคะ ไปไหนกันต่อคะ
ปราจีนบุรี อันนี้กล้วยค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปดูสวนต้นไม้นะคะของครูน้อยค่ะ
น้องก็ทำยูทูบเบอร์ค่ะน้องเขาก็เลยก็ต้องน้อง
อะไร ใคร อ้าวเหรอ แล้วเหรอ เออ พี่ปุ้ยก็ YouTube เหมือนกันอุ้ยกล้วยไม้สวยมากเลยเปรี้ยวไม่มันอยู่แบบนี้มันธรรมชาติมากเลยเปรี้ยวเปรี้ยวชอบเบิ่งไอ้เอ้ยชอบเบิ่งไอ้ครัวยายหนิงไง
อืม
ชมพู่อะ
อืม
ที่มันมีสวนแล้วแบบมาอีกนิดนึงก็เป็นมันก็จะเป็นสวนผักก็อย่างนี้เปรี้ยว ว้ายอันนี้แมวเหมียวชื่ออะไรคะ
ไอเหมียวยังเหมียวของแม่
ชื่อแบบเปรี้ยว
ชื่อเจ้าเหมียว
ชื่อเหมียวชื่อ
อืม
คิดอยากคุมให้มันหรือยัง
เจ้าเหมียว ฮะ
ชื่ออยากคุมให้มันหรือยัง
ยัง
อ๋ออันนี้เป็นโครงการ
เจ้าเหมียว
สวนผัก
เจ้าเหมียว
อ๋ออันเปรี้ยวอันนี้มันเป็นสวนผักอยู่แล้วเนาะ
ส่วนสมุนไพร อันนี้กำลังจะลงตะไคร้กับโหระพา
อืม มอนเซล่าเยอะมาก เห็นไหม
ค่ะ อันนี้ไปขุดมาค่ะ
นะคะ
อันนี้ก็ไปขุดมาค่ะ
ขุดมาลงกระถางใหม่
ขุด บ้านน้อง
แสดงว่ามันทึแล้วแหละ
อันนี้น่ะ product
หึ
อันนี้ product ค่ะ มีการจะส่งของให้ลูกค้าเนี่ยต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้
อ๋อของที่น้องเขาขายเหรอ
อันนี้กำลังจะส่งให้ลูกค้า เนี่ยขายแค่นี้ได้เงินไหม
อืม อืม
อันนี้ก็กำลัง
เวลาเขาส่งแบบเรือของพวกเนี้ย
แพ็ค ใส่กล่อง
แล้วมันมีความเหรอ
อันนี้ ซื้อมา350ค่ะ
ขายเท่าเลยนี่นะ
กำลัง ฟอร์มทรงเพื่อรอขาย
ฟอร์มทรงมาเลยทีนี้นะ
ดัด
เหรออ๋อเป็นความชอบของน้องเขาเนาะ อยู่กับสิ่งที่ชอบมันก็จะอยู่ได้ยาวนานเนาะ
ไอ้ต้นหอมจากบ้าน สวนเกษตรพอเพียงค่ะ
อ่ะก็ได้กินได้ไซ
เออ
โอ้ยโทษน้ำมันแน่
<laughs>
โทษน้ำมันแน่ อันนี้เพาะใหม่มันป่ะนี่
เนี่ยเพียบเลยที่เพาะเนี่ยเขาเรียก
อ๋อนี่ไงที่กำลังดัด
ไอน้ำ
ที่กำลังดัดมันป่ะ
ไอน้ำเขาเรียกไอหรือวะกันน้ำหรือวะ การขยายพันธุ์แบบไอเนี่ย
เหรอ
อันนี้ลูกหม่อนค่ะใครสนใจก็ติดต่อได้กำลังตอนได้แล้ว
อ๋อตอนขายอ๋อนี่ไงออกแล้วโอ้ยตอนนี้ก็ตอนอยู่เรื่อยอยู่นะเนี่ย
อย่านะเห็นกิ่งแบบนี้เนี่ยไอ้ขายนะเนี่ยตอนพวกนี้ได้ขายกันนะเนี่ย
เหรอ คือโพสต์ขายเนาะก็ถ่ายรูปสวยๆแล้วก็โพสต์ขายเนาะ
มีเพจค่ะ
เออดีว่ะ กล้วยไม้สวยมากเลย
กล้วยไม้นี่ถูกมากค่ะต้นละ 25 บาทค่ะ
จ๊อกจ๊อกแจ๊กแจ๊ก คือจริงๆแล้วอ่ะคือทุกคนก็มีงานหลักเนาะแต่ทุกคนก็จะต้องมีงานเสริมถูกไหม ไม่งั้นก็จะอยู่ไม่ได้
ไม่งั้นจะเบื่อค่ะไม่ใช่
แล้วก็เบื่อด้วยค่ะ
ไม่ได้หาเงินค่ะเบื่อค่ะ
เบื่อใช่ไหมคะ ป่ะ
เนี่ยขยายแล้วเนี่ย
หมดหรือยัง
อันนี้ของน้องอีกคนนึงเนี่ยอันเนี้ย แคคตัสเนี่ยคืออันเนี้ย
เฮ้ยแคคตัสนี่เป็นอะไรที่
ของน้องอีกผู้ชายคนนึงค่ะกิจการอันนี้ร่ำซ้ำมากแต่เขามีฟาร์มที่ลำปางเวลาจะขายเขา
เหรอ อันนี้ก็ได้ขาย กะถ่ายรูปแล้วก็ส่งให้
ก็ กับขุดใช่
ฟาร์มขายเลย
อันนี้เขาเพาะเป็นฟาร์มที่บ้านเลย
อืม
เขาก็เอาเพาะบ้างเวลาอยากเวลาช็อตเขาก็ขุดไปขายค่ะ
อืม เวลาช็อต
อันนี้ forget me not ค่ะ
ของใคร
ของข้าพเจ้าเอง
<chuckles> อันนี้ได้ขายไหมนี่
อันนี้เอามาสวยค่ะ
เอามาสวยเพื่อความสวยงาม ความสุขเล็กๆน้อยๆของครูที่นี่นะคะ
อโรมา
ตรึงตรึงตรึง
เนี่ยได้ขายนะต้น ไปเหมามาค่ะ
สวยปะเอ้ยแพงปะ อันละจักบาท
25 บาท 50
อ้าวเหรออยู่นี่25เหรอเพราะว่าถ้าอยู่
25 บาท แต่ต้องรู้จักร้านนะคะบางร้านก็ขาย50
อุดรนี่ประมาณ35-50ถ้าเป็นแบบนี้นะ
บางร้านก็50ค่ะ
อืม สวยสวยสวย
อันนี้กำลังบ้ามอนเทอร่า
นี่ไอ้ต้นเนี้ย ต้นนี้บ้านพี่จุ้ยก็มีอยู่แต่ก็ขยายมันก็สวยเนาะเวลา
ไปเหมามา อยู่ไปเหมามาอยู่ตลาดต้นไม้ของ15อันนี้น้องก็กำลังเลี้ยงปลาค่ะกำลังบ้าปลา
อืม
บางนกยูงนี่ก็เหมามาวันเดียวนะคะ อันนี้ลิ้นมังกรกำลังฮิตเนี่ยกำลังจะปลูกลิ้นมังกรในบ้าน
อืม อยู่สมัยก่อนบ้านเฮา
เหมือนงูเลย
<laughs> บ้านเฮา บ้านเฮาล่ะเบี้ยวอันนี้ผิดเลยนี่นะ
อันนี้ช้อนเงินช้อนทองอันนี้กำลังฮิตค่ะ
เออน่ารักดีเนาะ
กำลังฮิตอันนี้ฮิต อันนี้
เปรี้ยวเอ้ยจะได้อันนี้นะ
ไม้อวบน้ำอุ้ยเป็นสวนเลยตลาดต้นไม้อ่ะ
อืมแพงปะ
50 ถึง 100 บาท
โอ้ก็แพงอยู่นะแต่ไม่มีพอดอกเพราะว่าเอ้ยซื้อแบบปลอมมาแล้ว แบบปลอมมามันเหมือนของจริงเลยมันจะไม่ต้องรดน้ำต้นไม้เพราะเอ้ยไม่ได้เวลารดน้ำ
อ๋อ
นี่ต่อไปตรงนี้จะทำเป็นสวนอะไรคะ
ตรงนี้ก็คิดว่า ตรงนี้ตอนแรกจะทำเป็นโรงเรือนเพาะต้นไม้จริงจังค่ะ พอได้ขายหนึ่งต้นแล้วรู้สึกว่าเหนื่อยมากค่ะจะได้แต่ละบาท
เอ้าเปรี้ยวได้ขายด้วยเหรอ
ขายดี
ขายครั้งเหรอ
ขายทางเพจ
เอ้าเหรอ <laughs> เจ้าของก็ได้ขาย แต่เจ้าของเป็นคนชอบงานลงแรงนะ เจ้าของก็ต้องเอ็ดไปเลยค่ะ
คือตอนแรกตรงลงนั่นน่ะไม่เป็นโรงเรือนเพาะต้นไม้
โอเค อืม อืม
คราวนี้วิเคราะห์แล้วมันไม่เหมาะค่ะ ไม่ใช่สายนี้
อืม
ไป
จ้ะ
ไปเนี่ย อันนี้ปลูกเองนะเนี่ย
เกิด อ๋อไอ้
ปลูกกระจง
ต้น หูกระจง
กำลังปลูก
หูกระจงอยู่บ้านเฮามันโดนอันนี้นะ มันโดนอันเนี้ย
เอามาเฮ้ยไอ้เผื่อ
แล้วเจ้าของขับไง เจ้าของขับดิ ไปแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยววันหลังก็จะพาไป เดี๋ยววันหลังค่อยมาชมบ้านเปรี้ยวใหม่นะคะ โอเค แล้วเราก็จะเดินทางแล้วจ้า วันนี้มีโชเฟอร์เด้อ โอเค แค่นี้เด้อคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นำด้วยจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย เปรี้ยวบ๊ายบายเนี่ย
อืม
<laughs>